สวัสดีครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้รีวิว สามสิบสี่ แรงครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับคันนี้ สีสันเดิมๆครับผม ดันหน้าผานหลังครับ รถคันนี้ไม่ได้แจ้งจดทะเบียนนะครับ ไม่มีเล่มชุดโอนครับผม ยางหน้าหลังสวยๆครับผม ด้านหน้าก็เกษตรพันหลัง พีทีครับ พันหลังสวยๆครับ ด้านหน้าขึ้นเร็วลงเร็วครับผม เครื่องดีครับ ไม่เผาหัวครับคันนี้ ด้านหน้าขึ้นเร็วลงเร็วครับผม หางหลังไม่กระตุกครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม สภาพพร้อมใช้ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม คันนี้อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังครับ ราคาเปิดอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถไม่ได้แจ้งจดทะเบียนไม่มีเล่มชุดโอนครับผม สนใจก็แวะมาชมได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ